ในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะมารีวิวในส่วนของระบบ VIP ใน patch ใหม่นะครับว่าเราจะได้รับอะไรบ้างจากระบบ VIP ใน patch ใหม่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ระบบ VIP Level 8 กันก่อนนะครับใน patch ใหม่นะครับมันจะมีระบบ VIP เพิ่มเข้ามาอยู่ 3 VIP นะครับก็จะมี Level 8 Level 9 แล้วก็ Level 10 นะครับในส่วนของ Level 8 นะครับเรานะครับต้องมียอดเติมถึง 20,000 คูปอง จึงจะได้รับ VIP เลเวลนี้นะครับเลเวลนี้นะครับเรานะครับจะได้รับของรางวัลนะครับจะเป็นในส่วนของสีชื่อสุดพิเศษ มันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณว่าตัวหนังสือชื่อของเรานะครับจะหนาขึ้นเข้มขึ้นแค่นั้นนะครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะหนาขึ้น สีเข้มขึ้นประมาณนี้เลย ไม่มีวิบวับนะครับ ไม่มีเป็นสีอื่นนะครับ เห็นไหมครับ สีปกติเลย แต่ว่ามันหนาขึ้นเข้มขึ้นประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนของอย่างถัดมานะครับ ในส่วนของระบบ VIP Level 8 นะครับ มาแป๊บหนึ่งครับ Level 8 ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ อันนี้จะเป็นโกในเกม เงินในเกมประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของ VIP Level 9 นะครับ ในส่วนของ Level 9 นะครับ เราต้องมียอดเติมถึง 50,000 คูปองนะครับ 50,000 คูปองนะ จึงจะได้รับระบบ VIP Level นี้นะครับ ของรางวัลนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์สุดพิเศษนะครับ ตรงหน้าจับคู่กับเพื่อนนะครับ ดูนะครับ มันจะมีปีกงอกออกมานะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับไม่มีอะไรมาก จะมีแค่ปีกงอกออกมา นี่เลยครับ เคลื่อนไหวได้นะครับ ปีกนี้ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือของอย่างแรกนะ ไปครับส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของค่าความสัมพันธ์กับพี่น้องบวก2แต้ม จะได้ค่าคะแนนเยอะขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจำนวนเพื่อนสนิทนะครับ ค่าความสนิทนะครับ บวกเพิ่ม2แต้มนะได้เพิ่มมานะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโกในเกมนะครับ หรือเงินในเกมทองในเกมนั่นแหละ มาทำไมเยอะนะครับ มี 300,000 กว่าละ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นระบบ VIP Level 10 นะครับ Level 10 นะครับเรานะครับต้องมียอดเติมคูปองถึง 100,000 คูปอง จึงจะได้รับระบบ VIP Level นี้นะครับ ของรางวัลนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของสิทธิ์ในการแชร์สกิน แล้วก็สิทธิ์นะครับในการส่งสกินให้กับเพื่อนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของระบบโป๊กนะครับในการแชร์สกินให้กับเพื่อนนะครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับ ถ้าเรานะครับมียอดเติม ถ้าเรานะครับถึง VIP Level 10 นะครับ แล้วก็มียอดเติมคูปองนะครับ นี่เลยครับ นี่เลย มียอดใช้จ่ายคูปองนะครับ ในเดือนนั้นๆนะครับถึง 5,888 คูปอง เราจะได้รับสิทธิ์ในการแชร์สกินมานะครับ นี่เลยฮะ สามารถสะสมจำนวนสิทธิ์ได้ครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแชร์ ยิ่งเติมคูปองเยอะ เราก็จะได้รับสิทธิ์ในการแชร์เยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ วิธีใช้นะครับก็มันจะเป็นระบบโป๊กนะครับที่เราต้องลากแชร์สกินไปให้กับเพื่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย กดที่ตัวเราแล้วก็ลากไปหาเพื่อนนะครับ แบบนี้ครับ แชร์สกินให้กับเพื่อน นี่เลยครับ แชร์แบบนี้นะครับ ลากไปหาเพื่อนครับ นี่เลยครับ มันจะเป็นตัวนี้ครับแชร์สกินแบบนี้ลากไปหาเพื่อน เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการแชร์สกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแชร์สกิน อย่างต่อมานะครับ ก็จะเป็นสิทธิ์ในการแชร์สกินให้กับเพื่อนนะครับ อันนี้จำกัดจำนวนครั้งในการแชร์ต่อสัปดาห์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ประมาณ 8 ครั้งนะครับ ไม่เกินนี้ 8 ครั้งต่อสัปดาห์ สามารถแชร์ให้เพื่อนได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าความสนิทนะครับ บวก 2 กับเพื่อนสาวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสกินใหม่อีรีนฟรีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเงินในเกมประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ถึงครับตอนนี้ดูฮะ โดนล้อแน่นอนนะครับ 57,000 คูปอง แล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับ ระบบ VIP รอบนี้นะครับ นี่ฮะ ไม่คุ้มนะครับ รอลด 699 ดีกว่า นี่แพงไป นี่ครับ ของรางวัลประมาณนี้ แล้วก็อย่างใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือนี่ครับ ระบบโป๊กสกิดเพื่อนนะครับ นี่ สามารถซื้อได้นะครับ ตรงเนี้ย นี่ครับ สามารถซื้อได้ นี่ครับ ส่งให้เพื่อน คล้ายๆกับอีโมจินั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับ พวกนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบใหม่ แล้วก็อย่างต่อมานะครับ ก็คืออันนี้ดีนะครับ คือทางเซิร์ฟไทยอ่ะ เขาจะแจกสกินใหม่เคลสฟรีครับ สกินนี้เลยครับ ถ้าเรานะครับถึง rank คอนในแต่ละซีซั่นนะครับ แล้วก็ซีซั่นที่2นะครับ เรานะครับจะได้รับสกินใหม่เคลสฟรี สกินนี้มีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์ นี่นะครับ สกินใหม่เคลส ประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ในส่วนของกรอบโปรไฟล์ระบบ VIP Level 10 อ่ะ กรอบนี้เลยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่วิบวับกรอบธรรมดา <laughs> ก็ที่จริงมันเติมมาแสนปอง ควรเป็นกรอบที่มีเอฟเฟกต์อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราสามารถรับฮีโร่ใหม่บิวโรได้แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่เลย Assassin ใหม่ครับ ไปลองเล่นกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับในการมาทำคลิปในวันนี้นะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ